เนี่ยเดียนจะมาสอนวิธีการวางตัวในสังคมชั้นสูงที่ผู้ดีน่ะเขาทำกัน
ตายตาย คุณพี่จะสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ คุณพี่เองยังนั่งไม่ถูกท่าเลย
นี่คุณน้อง คนเป็นคุณหญิงคุณนายนั่นนะเขานั่งไขว่ห้างท่าเนี้ยกันทั้งนั้นแหละ
คุณพี่รู้ไหมคะว่านั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าการนั่งท่านี้จะสบายและก็ทำให้ดูเนียบขึ้น แต่จริงๆแล้วการนั่งในลักษณะนี้เป็นประจำจะทำให้กระดูกสันหลังบิดตัวไปกดทับเส้นประสาทและเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาทั้งสองจะถูกแรงของขาบีบเอาไว้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกส่งผลให้หัวใจทำงานหนักเป็นพิเศษเพราะต้องลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆดังนั้นจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดและร่างกายทรุดโทรม
อุ๊ยแล้วนี่เธอเป็นใครยะมาสอนฉันเนี่ย ดูฉันสิเนี่ย บิดอย่างกับนางแบบ
โถนางแบบเอานางแบบแถวตรง
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ้าของเรือประมงคลองใหญ่หลายสิบลำประกาศขายเรือให้ชาวแขกหนีกฎ ไอ ยู ยู ชายวัยกลางคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามไปตลาดนัดชนรถยนต์บาดเจ็บเหตุรถยนต์ถอยจากร้านหมูย่าง อุ่นเครื่องตราด เอฟ ซี กับลำพูนวอริเออร์แม้ชนะแต่รูปเกมยังไม่เปลี่ยน ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม เจ้าของเรือประมงอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลายสิบลำประกาศขายเรือให้ชาวแขกหนีกฎ ไอ ยู ยู ตามที่รัฐบาลมีการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือ ไอ ยู ยู Fishing การดำเนินการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชาวประมงในพื้นที่นายธนกิจวรกุลเดชาพัฒน์อายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของเรือประมงโชคทวีสินแปด ระบุว่าที่ผ่านมาการทำประมงประสบปัญหาหลายด้านอยู่แล้วทั้งแรงงานประมงที่หายากและยุ่งยากในเรื่องของกฎระเบียบการจดทะเบียนและมีค่าใช้จ่ายสูงรวมทั้งทรัพยากรสัตว์น้ำที่หายากมากขึ้นขณะเดียวกันยังพบปัญหาเรื่องการจัดระเบียบ ประมงที่ผิดกฎหมายจึงตัดสินใจเลิกทำประมงเพราะหากทำต่อไปก็จะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้พอรัฐบาลออกกฎหมายตัวควบคุมแรงงานออกมาเนี่ยทำให้การกระทำต่างๆเกี่ยวกับแรงงาน ระหว่างนายจ้างที่ทำบัตรให้กับแรงงานหรือว่าทำ เขาเรียกว่าอะไรทำให้มันถูกต้องตามที่รัฐบาลออกข้อกฎหมายมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับที่มีหลายๆลำก็ต้องใช้เงินทุนเยอะที่สำรองออกไปก่อนนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องของ สินสัตว์น้ำนะครับสินค้าส่งออกสัตว์น้ำที่กับ อี ยู เนี่ยครับ ก็คือว่าตัว ปลากระตักเนี่ย ก็คือว่า เราเอาข้อมูลตรงนี้คือที่ว่าเราส่งออกให้กับ อี ยู ไม่ได้เนี่ยไม่ทราบว่านักวิชาการหรือผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ย ได้หาทางออกทางอื่นแล้วหรือยัง ครับในแง่นี้มากกว่าส่วนเรือผมข้างหลังเนี่ยครับที่ว่าหรือที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือว่าเกี่ยวกับ ใบอาชญาบัตรนะครับกับกรมเจ้าท่าที่ ไม่ออกให้หมายถึงว่าไม่ออกให้ใหม่กับเรือที่จะเกิดขึ้นใหม่ อวนประเภทอวนไดเฉอวนเขียว ผมผมจำตาอวนไม่ได้นะครับ จะไม่ออกให้ใหม่ก็เลยผมตัดสินใจหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ การประมงประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะขายเฉพาะตัวเรือเปล่าๆนะครับเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างมันลุมเล้าเรื่องลูกน้องเรื่องทะเบียนเรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ก็คือเรื่องลูกน้องน่าจะเป็นหลักเรื่องแรงงานนะครับเรื่องแรงงานน่าจะเป็นหลักเพราะว่า พอใบอาชญาบัตรไม่ได้เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์การประมงเนี่ยต้องใช้ทุนสูงซึ่งตอนนี้เรานำทุนตรงนั้นเนี่ยไปไปใช้กับลูกน้องเยอะ ครับ
ขณะที่นางเล้งสุภารัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี และนางสาวจันเพ็ญสิงหพันธ์อายุ สามสิบสอง ปี สองแม่ลูกเจ้าของเรือประมงสามลำ ก็ประสบปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกัน ทำให้ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้และขายเรือประมงสองลำ นางสาวจันเพ็ญเปิดเผยว่าปัญหาที่พบกับชาวประมงมานาน ได้รับผลกระทบมากคือแรงงานประมง ชาวกัมพูชาที่ปัจจุบันราชการเข้ามาจัดระเบียบ และให้นายจ้างต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องแต่การกระทำเช่นนี้ยิ่งสร้างปัญหาให้กับชาวประมงมากยิ่งขึ้น เพราะค่าใช้จ่าย และความเสี่ยงที่แรงงานจะหนีไปทำงานอาชีพอื่น เพราะต้องยอมรับว่าแรงงานเหล่านี้เมื่อออกทะเลจะอยู่ ในเรือนานนับสัปดาห์ และต้องใช้งานหนัก สกปรกจึงไม่มีแรงงานคนไทยทำ ซึ่งเจ้าของเรือประมงต้องยอมรับเรื่องเสี่ยงนี้ และยังต้องดูแลเอาใจ
ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ชาวประมงคลองใหญ่ทำอะไรเนี่ยทางเรายินดีทำหมดแต่สิ่งที่ตอนนี้เราเดือดร้อนจริงๆคือหนึ่งในเรื่องของแรงงานการที่คุณเนี่ยจะให้แรงงานเนี่ยทำสัญญาหนึ่งปีเนี่ยมันไม่สามารถบังคับอะไรเขาได้เลยทุกวันนี้ชาวประมงเนี่ยเวลารับแรงงานแต่ละที ยังไม่ทันออกจับปลาก็ต้องจ่ายเงินให้เขาไปก่อนบางทียังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยกลับมาปุ๊บเขาออกไปหมดทางนายจ้างจะต้องจ่ายเงินให้แรงงานเราก็ไม่มีปัญหารัฐบาลให้ทำอะไรเราทำหมดแต่พอจ่ายไปปุ๊บเอาละแรงงานกลางละไม่อยู่ละพอทำงานครึ่งเดือนเราอยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนี้พอมีบัตรปุ๊บเข้านอกออกในประเทศได้หมดเลยทีเนี้ยปัญหาของชาวประมงที่นั่งน้ำตาคลอกันคือในเรื่องของหนึ่งไม่มีแรงงานเวลาจับปลาไปแต่ละทีหนึ่งจะต้องฟักเงินทุนที่ทางเรามีสองแสนสามแสนต้องฟักไปก่อน บางทีออกไปขาดทุนกลับมาเงินสามแสนสี่แสนเก็บมาหมดหมดตรงเนี้ยถามนิดนึงช่วยเยียวยาอะไรชาวคลองใหญ่ได้มั่งไหมคะ
ทำให้อะได้อยู่ครึ่งน้ำหรือน้ำหนึ่งเรากำหนดเป็นปีเหมือนโรงงานมันเป็นไม่ได้
อืม อ่า
อ่า
และที่สำคัญไต่คนไทยไทยไม่มีประสบการณ์คือทุกอย่างเนี่ยมันคือไต่เนี่ยเขาทำงานกันมานานสิบยี่สิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกเขาก็ถ่ายทอดกันมาเขาจะรู้ว่าจุดตรงไหนมีปลามีไม่ไม่มีปลาทุกวันนี้เจ้าของเรือต้องไปกับไต่คนไทยเพื่อไปสอนงานว่าตรงไหนมีปลาไม่มีปลา วันนี้หนูไม่ได้ออกเรือ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะแม่ เด็กเรือหนีหมดเลยไปหมด พอเราคือบางทีการออกเรือไม่ใช่อยากจะออกมันก็ออกนะพี่มันก็ต้องมีฤดูกาลมาเหมือนกันมีอาจตกมีตกนะมีแบบเอ่อขึ้นมีแรมพอมาจะไปปุ๊บเอาลูกน้องไม่มีอีกแล้วมัวแต่ไปวุ่นหาไต่คนไทย แล้วไต่คนไทยมันอยากทำที่ไหนอะพี่ ถูกไหมเวลาเราออกเงินเนี่ยพี่หนูมีแต่ค่าใช้จ่ายออกไป คุณจับปลาไม่ได้ เราก็ไม่ไหวอ่ะอืมมันมีแต่ฟักเงินฟักเงินอ่ะแบบเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็ติดปัญหาเหมือนกันคุณมาช่วยเยียวยาเราก่อนได้ไหม ยังไงฝากด้วย
ก็อยากจะฝากบอกไปถึงนายกยังไงบ้าง
คืออยากให้นายกอ่ะ มาคลองใหญ่ สักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะมาและมานั่งคุยกับชาวประมงลงมาเลยค่ะลงมาจะได้รู้ปัญหาไม่ต้องให้ข้าราชการหรือใครมาอยากให้คุณนายกมาเองแล้วคุณนายกก็ได้รู้ปัญหาว่าจริงๆมันเกิดจากอะไรคนคลองใหญ่ยินดีต้อนรับค่ะ
ส่วนนางเล้งกล่าวว่าได้ประกาศขายเรือแล้วเพราะไม่สามารถทนรับ ภาระต่างๆได้ ทุกวันนี้ออกไปทำประมงในทะเลก็มีความเสี่ยง ลงทุน สามถึงสี่ แสนบาทต่อเที่ยว แต่บางครั้งได้รับเงินไม่พอกับรายจ่าย ซึ่งไม่ใช่เรือประมงของเราแค่สองลำ แต่มีอยู่ในคลองสนกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ลำก็ประกาศขายแล้ว ด้านนายมณีธรรมชาติ อายุ ห้าสิบหก ปี ชาวประมงก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ซึ่งเรือประมงนั้นเป็นเรือเล็กถูกเก็บปีละ หกพัน บาท ซึ่งทางกลุ่มประมงพื้นบ้านได้ประชุมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งสามารถต่อรองกันเหลือที่ สองพัน บาทต่อปี
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้ ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ชายวัยกลางคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามไปตลาดนัด ชนรถยนต์บาดเจ็บเหตุรถยนต์ถอยออกจากร้านหมูย่าง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณหน้าร้านเจ๊สมหมูย่าง เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เมืองตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์ ซึ่งมีผู้บาดเจ็บสามราย ทราบชื่อต่อมาคือนายสาธิตบุญช่วย แล้ว รายที่สอง นางรัตนา ห้ากิน และรายที่สามเป็นหญิงไม่ทราบชื่อ หลังปฐมพยาบาลส่งตัวส่งโรงพยาบาลตราด ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูสบฤษีเจ็ดศูนย์ห้าตราดของผู้บาดเจ็บ ได้รับความเสียหายเล็กน้อย ส่วนรถยนต์คู่กรณีหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานเจ็ดสองแปดสี่ตราด ไฟท้ายด้านซ้ายถูกชนจนแตก นายสาธิตกล่าวว่าตนเองพร้อมภรรยาและแม่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดนัดที่ตำบลหนองเสม็ด เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถยนต์คู่กรณีได้ถอยหลังออกจากร้านสมใจ ซึ่งตนเองพยายามเบรกแล้วแต่ไม่ทันจึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าว อุ่นเครื่องทีมตราด เอฟ ซี และลำพูนวอริเออร์แม้ชนะแต่รูปเกมยังไม่เปลี่ยน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดทีมตราด เอฟ ซี เปิดแข้งลงทดสอบกับทีม และโค้ชคนใหม่กับทีม ลำพูนวอริเออร์ ทีมดิวิชั่นสองโซนภาคเหนือ เพื่อทดสอบนักเตะและการควบคุมทีมของนายชัยพล โคชรัตน์ท่ามกลางกองเชียร์เข้าชมประมาณหนึ่งร้อยคน เกมวันนี้ตราด เอฟ ซี ส่งผู้เล่นชุดแรก ทั้งไกรกิติ อินทเทน สุไรมาน อแวอาจิ ลงทำเกมมีเกลิกพงษ์บุญยสิทธิ์ ดูแดนหลังและให้เซซินันโด ลงคุมกลาง ซึ่งทีมลำพูนส่งตัวผู้เล่นหลักลงประทะแข้งด้วย เริ่มต้นในควอเตอร์แรกสนามแฉะด้วยฝนที่ตกลงมาทำให้ทั้งสองทีมเล่นไม่ไหลลื่นมากนัก ซึ่งนักเตะตราด เอฟ ซี ได้เปรียบในสภาพสนามที่คุ้นเคยและเป็นฝ่ายควบคุมเกม แต่ยังคงไม่สามารถต่อบอลแบบพลัชชิ่งได้ดี อย่างไรก็ตามปิยะเครือวันมีจังหวะยิงและทำประตูได้หนึ่งประตู ส่วนลำพูนสามารถเปิดเกมโต้กับทีมตราด เอฟ ซี ได้สนุกเช่นกัน แต่จังหวะทำประตูไม่ได้ไม่คมจึงตามอยู่หนึ่งประตู ควอเตอร์ที่สอง ตราด เอฟ ซี ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิม ส่วนลำพูนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เกมเปลี่ยนเมื่อทีมตราด เอฟ ซี ทำเกมได้ไม่ดีและต่อบอลไม่คม ทำให้นักเตะลำพูนสามารถต่อเกมใส่ตราด เอฟ ซี ได้มากกว่า รวมถึงมีจังหวะยิงถึงสามครั้ง แม้จะไม่เข้ากรอบและพลาดกันเอง ขณะที่ตราด เอฟ ซี มีจังหวะยิงสองครั้งที่ควรเป็นประตูแต่ยิงไม่ได้ ในที่สุดทำประตูเพิ่มไม่ได้และจบสามควอเตอร์ ตราด เอฟ ซี เอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง